สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ต้นจะมาบอก 5 นิสัยที่ต้นทำจริงๆนะและช่วยให้ต้นเนี่ยเพิ่มกล้ามเนื้อ 10 กิโลกรัมแบบ pure ๆ lean ๆนะครับจากภาพซ้ายนะครับมาภาพขวานะครับฉบับทำได้จริงนั่นเองนะครับ อย่างแรกเลยก็คือเลิกไล่ล่าจำนวนครั้งนะครับแล้วก็ feeling ถึงกล้ามเนื้อในการใช้มันให้ได้ครับหลายคนนะครับอาจจะเคยเห็นว่าการแข่งขันนะที่เน้นทำจำนวน rep สูงๆภายในระยะเวลาที่จำกัด ซึ่งต้นต้องบอกได้เลยนะครับว่ามันคนละเรื่องกับการสร้างกล้ามเนื้อให้หนานั่นเองครับเหตุผลก็เพราะว่าการสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยเกิดจาก volume การ train นะครับ volume การ train คืออะไรคือการเอาเซตนะครับคูณด้วยจำนวนครั้งนะครับสมมติยกตัวอย่างนะครับนาย A นะครับดึงข้อ 10 ครั้งนะครับและนาย B ดึงข้อ 10 ครั้งทั้งหมด 4 เซตเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ย volume ก็จะเท่ากับ 40 นะครับแต่ความแตกต่างก็คือนาย A เนี่ยเน้นดึงเร็วนะก็จะย่อมทำให้เขาเนี่ยเสร็จเซตนั้นๆนะครับทั้งหมด 4 เซต 40 ครั้งเนี่ยได้เร็วมากกว่านาย B นั่นเองนะครับส่วนนาย B เนี่ยเน้นการโฟกัสเนอะบีบหลังทำไม่เร็วมากก็ย่อมที่จะทำให้นาย B เนี่ยใช้เวลาในการทำเซตทั้งหมด 4 เซตนะนานกว่านั่นเองนะครับแต่หากเพื่อนๆสังเกตนะครับนาย B เนี่ยจะมี time under tension นะครับหรือว่าระยะเวลาที่มีความเครียดนะครับเข้าสู่กล้ามเนื้อเนี่ยได้นานกว่านาย A นั่นเองนะครับนั่นเป็นเหตุผลนะครับว่าพอเทียบกันแล้วเนี่ยนาย B เนี่ยจะมีการเติบโตของกล้ามเนื้อได้ดีกว่านั่นเองและอีกเหตุผลหนึ่งนะครับก็คือเวลาที่เพื่อนๆทำเพื่อจำนวนครั้งให้ได้มากที่สุดเนี่ยส่วนใหญ่เรามักจะเลี่ยงจุดที่ใช้แรงเยอะเกินความจำเป็นนะหรือว่าการแอบ skip ฟอร์มเล็กๆน้อยๆแถมยังทำให้เรียกใช้กล้ามเนื้อได้ยากกว่าเดิมอีกด้วยดังนั้นเนี่ยหากใครที่ต้องการเล่นเพื่อบิวกล้ามเนื้อหรือว่าเพิ่มน้ำหนักกับการเล่น calisthenics เนี่ยลองเล่นช้าลงนะครับแล้วโฟกัสให้มากขึ้นดูนะครับแต่ในที่นี้ต้นไม่ได้บอกว่าคนเล่นแบบเร็วเนี่ยจะผิดเสมอไปนะครับเนื่องจากการเล่นแบบเร็วก็มีประโยชน์ในตัวของมันนะครับซึ่งเป็นการ train แบบ circuit training ชนิดหนึ่งนะที่ทำให้เราได้ฝึกกล้ามเนื้อหัวใจด้วยนะครับได้ burn พลังงานไปในตัวด้วยนั่นเอง อย่างที่2นะครับก็คือกินให้เยอะขึ้นนะครับเมื่อถึงวัน train หนักนะครับอย่ากลัวว่าจะไม่ lean ซึ่งการ train หนักเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับกีฬาที่เพื่อนๆเล่นด้วยนะว่าจุดประสงค์ของการเล่นเนี่ยมีรูปแบบหรือว่าความเข้มข้นประมาณไหนบ้างนั่นเอง โดยกีฬา calisthenics นะครับวันที่ train หนักเนี่ยส่วนใหญ่เป้าหมายเนี่ยก็จะอยู่ที่กลุ่ม upper body นั่นเองนะครับอย่างเช่นวันที่เล่นเป็น push day นะครับหรือว่า pull day ซึ่งสัดส่วนอาหารที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นคาร์โบไฮเดรตเป็นหลักนะครับก็เพื่อทำให้เราเนี่ยมีแรง train ที่มากขึ้น สามารถอัปเกรด volume การ train จากอาทิตย์ก่อนได้ เมื่อเล่นได้หนักขึ้นนะกล้ามเนื้อของเราก็จะโตขึ้นเป็นเงาตามตัวนั่นเอง แต่มีใครหลายคนที่กลัวไม่ lean นะก็เลยอาจจะกินแบบ caloric deficit นะครับอยู่ตลอดเวลา ซึ่งต้นก็เคยทำผิดพลาดเมื่อสมัยก่อนเหมือนกันครับแต่อย่าลืมว่าเป้าหมายหลักๆของเราเนี่ยคือการสร้างกล้ามเนื้อในระยะยาวนะครับ ส่วนวันอื่นๆ อย่างเช่นวันเล่นท้องหรือว่าขาเนี่ยต้นก็จะกินน้อยลงเพื่อให้ร่างกายเนี่ยดึงไขมันส่วนเกินมาใช้บ้าง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูกิจกรรมระหว่างวันของเพื่อนๆด้วยนะครับว่าใช้พลังงานเยอะไหม หากเยอะเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องกินน้อยแต่อย่างใดนะครับ ยกตัวอย่างเช่นวันไหนที่ต้นถ่ายงานเยอะๆเนี่ยต้นจำเป็นที่จะต้องโหลดพลังงานเข้าไปมากกว่าปกตินั่นเองครับ อย่างต่อมาก็คือหยุดสนใจทักษะที่คนอื่นทำได้นะครับ แล้วกลับมาโฟกัสที่เป้าหมายของตัวเองครับ
เอาพี่ไปไหนกลับมาก่อน
ปัจจุบันในโลกออนไลน์เนี่ยทำให้เราเข้าถึงความรู้และคอนเทนต์กันได้เร็วมากยิ่งขึ้นทำให้บางคนเนี่ยมีแรงบันดาลใจที่ดี แต่บางคนก็อดเปรียบเทียบตัวเองไม่ได้ ยกตัวอย่างเช่นเพื่อนๆต้องการสร้างกล้ามเนื้อเพื่อให้ตัวดูหนาขึ้น และเป็นเป้าหมายหลักของเรา แต่พอเห็นคนอื่นทำท่าต่างๆ ได้เนี่ยก็อาจเบนความสนใจทำให้เปลี่ยนตารางการฝึกของตัวเอง ไปเน้นการฝึกที่เป็นทักษะมากขึ้น จนลืมความต้องการของตัวเองไปนั่นเอง พอเวลาผ่านไปเลยอาจทำให้เราสับสนได้ว่าเราต้องการอะไรกันแน่ และอาจส่งผลต่อพัฒนาการการฝึกของเราด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนักกีฬาที่มีจุดเด่นในแต่ละด้านเนี่ยมักจะเสียฝั่งใดฝั่งหนึ่งเสมอนะครับ ยกตัวอย่างเช่นสาย volume ที่ได้หุ่นหนา lean และใหญ่นะครับ ก็ย่อมทำให้การฝึกทักษะของเขาเนี่ยอาจไม่ได้โดดเด่นมากๆ แต่ในขณะเดียวกันนักกีฬาที่เน้นทักษะแบบขั้นสุดเลยเนี่ยก็อาจจะกล้ามเนื้อและตัวเนี่ยไม่ได้หนาสักเท่าไหร่นะครับ ยกเว้นกรณีเดียวก็คือเกิดการสะสมทั้ง skill และกล้ามเนื้อมามากกว่า 10 ปีขึ้นไปนั่นเอง สุดท้ายแล้วเนี่ยไม่มีใครผิดหรือว่าใครถูกนะเพียงแต่นะพยายามฝึกนะแล้วก็ดูเป้าหมายของเรานะครับและไปให้สุดทางนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆต้องการกล้ามเนื้อที่หนานะครับ lean และชัดเนี่ยยังไงสาย volume นะก็ยังคงทำข้อนี้ได้ดีมากกว่านั่นเองครับ สวัสดีครับทุกคนนะตอนนี้ช่อง TLLK มีระบบ Membership พิเศษแล้วนะครับ สายขี้เกียจคิดโปรแกรมเองนะครับ ถูกใจสิ่งนี้แน่นอนนะครับ เพียง 100 บาทต่อเดือนนะเพื่อนๆจะเข้าถึงคลิปนะครับ ออกกำลังกายที่ต้นเนี่ยใช้พัฒนาตัวเองตั้งแต่ตอนแรก และสอนการจัดตารางนะแบบครบจบในที่เดียวนะครับ สามารถเปิดและทำตามในคลิปได้เลยนะครับ มือใหม่เลเวล0นะครับสามารถเริ่มได้เลยนะครับ พร้อมสิทธิ์เข้ากลุ่มไลน์พิเศษนะครับที่มีเพื่อนมากกว่า 700 คน และมีคนหุ่นดีไปเยอะมากๆนะครับสมัครได้ที่ปุ่มด้านหน้าช่องหรือว่าลิงก์ใน description ของคลิปได้เลยนะครับ อย่างที่ 4 นะครับ train เยอะไม่ได้ดีเสมอไปนะครับ ต้องรู้จักพักให้เป็นครับ หลายคนเนี่ยพอรู้ว่าการ train กล้ามเนื้อเนี่ยทำให้กล้ามเนื้อใหญ่ขึ้น ก็เลยจัดโปรแกรมแบบ upper body รวดไปเลยนะทั้งหมด 7 วันจะได้โตเร็วๆเนะซึ่งต้นต้องบอกก่อนว่ากล้ามเนื้อเนี่ยจะโตได้ไม่ได้มีแค่การ train เท่านั้นนะครับ ยังมีเรื่องของอาหารนะครับแล้วก็การฟื้นฟูกล้ามเนื้อ ซึ่งก็มีความสำคัญไม่แพ้กัน ข้อเสียของการจัดตารางแบบซ้อนกันเยอะๆนะยกตัวอย่างเช่น push pull และ push pull ติดกัน 4 วันนะครับ ต้นจะหยิบประเด็นของ push day มาให้ดูกัน ซึ่งจุดประสงค์ของการ train นะครับก็คือเราต้องเล่นให้ได้หนักขึ้น แต่หากตารางซ้อนกันแบบนี้เนี่ยเพื่อนๆจะมีเวลาในการฟื้นฟูกล้ามเนื้อกลุ่มดังกล่าวเนี่ยแค่ 1 วันเท่านั้นเองทำให้เป็นไปได้ยากมากๆที่วันต่อมาเนี่ยจะทำให้ performance เนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นั่นเอง เต็มที่ก็ได้แค่สร้างความเคยชินเท่านั้นครับ หรือมีหลายครั้งนะเวลาที่เราไม่สบายหรือว่าร่างกายไม่พร้อมเนี่ยก็มักจะแอบเล่นเพราะว่าอยากจนทนไม่ไหวนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยต้นก็เคยเป็นแบบนั้นนะแต่เชื่อต้นเถอะครับว่าการเล่นทางที่สภาพร่างกายไม่พร้อมเนี่ยนอกจากจะทำให้ volume การ train ไม่เพิ่มแล้วเนี่ยยังเสี่ยงต่อการบาดเจ็บอีกด้วยนะครับสู้พักไปเลยนะครับแล้วกลับมา train แบบเต็มแรงเนี่ยจะดีมากกว่า และอย่าลืมจัดตารางให้มีวันพักแบบเต็มที่กันด้วยนะครับอย่างน้อยนะครับก็สัก 72 ชั่วโมงขึ้นไปนะครับอย่างสุดท้ายก็คือนะครับพื้นฐานคือพระเจ้าครับสิ่งที่ต้นจะสื่อก็คือหลายครั้งนะเวลาที่เรารีบข้าม progression ไปเล่นท่าที่ยากมากขึ้นเร็วๆเนี่ยยกตัวอย่างเช่นมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มทำ handstand push-up กับกำแพงนะครับได้ครึ่งครั้งหรือว่า 2-3 ครั้ง ซึ่งจำนวนครั้งเพียงเท่านี้เนี่ยแสดงว่าความแข็งแรงของเราต่อท่าดังกล่าวเนี่ยยังไม่สูงมากพอที่จะคุมกล้ามเนื้อให้ได้ทั้งหมด จนทำให้เวลาที่เราเล่นเนี่ยร่างกายแอบชดเชยการใช้กล้ามเนื้อโดยที่เราไม่รู้ตัวเราอาจจะรู้สึกดีใจที่ทำเพิ่มมาได้ 1-2 ครั้ง แต่หากเทียบกับการลดความยากของท่าลงมาเหลือ Elevator Pike Push Up ที่เรา control ท่าได้มากกว่า 6 ครั้งแล้วเนี่ยถือว่าเป็นท่าที่สร้างกล้ามเนื้อให้กับเราได้ดีกว่ามากๆครับแต่ในมุมกลับกันท่าที่ basic เกินไปสำหรับเราก็ใช่ว่าจะสร้างกล้ามเนื้อได้ดีนะครับยกตัวอย่างเช่นต้นทำ knee push up 100 ครั้ง ซึ่งเป็นท่าที่เบาสำหรับต้นเกินไปเนาะก็จะทำให้การสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยไม่มีประสิทธิภาพเช่นเดียวกันนะครับสรุปแล้วนะให้ลองเลือกความยากของท่าที่เพื่อนๆทำได้สัก 6-15 ครั้งเนี่ยถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆ เพราะเราสามารถ control ท่าได้นะครับและเลือกใช้กล้ามเนื้อได้แบบใจสั่งมาเลยนะครับแต่เน้นย้ำนะว่าเทคนิคนี้นะคือการเพิ่มขนาดของกล้ามเนื้อแล้วก็เพิ่มน้ำหนักตัวเท่านั้นนะครับและนี่นะครับก็เป็น 5 นิสัยนะครับที่ต้นทำมาตลอดนะครับ 5-6 ปีที่ช่วยให้ต้นเพิ่มกล้ามเนื้อได้ 10 กิโลนะครับแบบเพียวๆนะซึ่งถ้าใครที่เป็นคนผอมเหมือนกันกับต้นเหมือนสมัยก่อนเนี่ยลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะครับโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นตัว bodyweight หรือว่า Calisthenics เนี่ยจะเพิ่มกล้ามเนื้อให้เพื่อนๆได้ดีมากเลยทีเดียวนะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ช่อง TLLK นะครับแล้วก็ถ้าใครสนใจนะครับเปลี่ยนแปลงหุ่นแบบจริงจังนะและยังไม่มีอุปกรณ์ก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้นะครับที่ LINE แอดตัวเล็กเล่นกล้ามนั่นเองนะครับก็ไว้เจอกันใหม่นะสำหรับคลิปหน้านะครับวันนี้ต้นต้องไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ